สวัสดีครับน้องๆ พี่อะตอมเองนะครับ พี่เป็นอดีตผู้แทนศูนย์จุฬาภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติซึ่งได้รางวัลเหรียญทองมานะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆ มารู้จักกับคอร์ส Step Up to Geography Olympiad นะครับ เป็นคอร์สที่จะพาน้องๆ มาสรุปเนื้อหาของภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งสอนอภูมิศาสตร์มีทั้งหมด 3 แขนงด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. Physical Geography เป็นภูมิศาสตร์เกี่ยวกับกายภาพ ภูมิรัฐ และสภาพอากาศต่างๆ นะครับ อย่างที่ 2 คือ Human Geography เป็นภูมิศาสตร์เกี่ยวกับมนุษย์ เหตุการณ์ของมนุษย์ต่างๆ รวมถึงทฤษฎีต่างๆ ของเศรษฐกิจและการเมืองด้วยกันนะครับ อย่างที่ 3 คือ Technical Geography นะ เป็นภูมิศาสตร์ที่จะพาพวกเรามารู้จักกับการใช้เครื่องมือต่างๆในภูมิศาสตร์นะครับ เช่น GPS GIS เป็นต้นนะครับน้อง ซึ่งในคอร์สนี้เราจะทำการสรุปเนื้อหาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน โดยจะสรุปให้สั้นที่สุด และกระชับที่สุดทำให้น้องๆเข้าใจที่สุดนะครับ และหลังจากนี้เราจะทำการตรวจโจทย์ทั้งหมดรวมกันมากกว่า 200 ข้อด้วยกัน ทำให้น้องๆสามารถติดค่าย1สอนอภูมิศาสตร์ไปได้โดยง่ายๆเลยนะครับ แล้วมาเจอกันในคอร์สครับน้องๆ เจอกันครับ